สวัสดีทุกคนค่ะ มินกลับมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาไปสอบสัมภาษณ์ ตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีค่ะ เดี๋ยวมินจะพยายามลงคลิปอีก ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ รอบนี้ที่มินมาสอบนะคะ มินเลือกจอดอยู่ที่ใกล้ๆห้องน้ำแล้วก็ด้านหลังตึก พอสอบเสร็จจะได้ออกมาตรงนี้พอดีเลยค่ะ ระหว่างทางที่เดินไปสอบนะคะ มินก็พยายามทบทวนการแนะนำตัวเองจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลย พอมาถึงตึกสอบนะคะ เราก็ไปต่อแถวเหมือนเพื่อนๆคนอื่น เพื่อรอเข้าไปสอบสัมภาษณ์ค่ะ เข้ามานะคะ เราก็จะมานั่งรอที่ตรงด้านในเพื่อรอตรวจเอกสาร หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเอกสารครบเราก็เข้าสู่ห้องสัมภาษณ์กับคณะกรรมการแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ สอบเสร็จแล้ว ตำแหน่ง นักวิชาการบัญชี เอ้ย นักวิชาการเงินและบัญชีกรมการปกครองค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นเพิ่งสอบเสร็จเลย ก็เลยรีบมาอัดคลิปไว้ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะลืมว่าเราอะโดนถามอะไรไปบ้าง
สวัสดีค่ะ คือว่ามิ้นทำคลิปที่บอกว่าสอบสัมภาษณ์เราเจออะไรไปอะแบบว่าถามอะไรไปบ้างมันหาย มิ้นก็เลยต้องมาอัดคลิปซ่อม แล้วมิ้นก็จดมาว่ามิ้นถามอะไรไปบ้างเนี่ยค่ะ ค่ะ ก็มิ้นจะเล่าเหตุการณ์นะคะ ตอนมิ้นสัมภาษณ์เนี่ยคือเริ่มจากการแนะนำตัว มิ้นก็สวัสดีค่ะอย่างเงี้ยแล้วมิ้นก็บอกว่าชื่อนางสาวอะไร อายุเท่าไหร่ จบการศึกษาอะไร แล้วก็ประสบการณ์การทำงานความสามารถพิเศษนี่นะคะ ถ้าใครไม่มีประสบการณ์ทำงานก็อาจจะเป็น กิจกรรมที่เคยทำตอนมหาลัย พวกความสามารถพิเศษเนี่ยก็เช่น โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้ได้ที่นอกเหนือจากMicrosoft Office ปกติ อย่างของมิ้นก็จะมีพวก Photoshop แล้วก็โปรแกรมสัมมนา โปรแกรม ที่เราเรียนซูมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ เพราะว่าตอนทำงานจริงๆมันก็มีได้ใช้อยู่ แล้วก็ภาษา เผื่อบางคนได้ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกไปได้ มิ้นก็ได้รับคำถาม เนื่องจากมิ้นเนี่ยเป็นตรวจสอบภายในมาก่อน เป็นข้าราชการมาก่อน มิ้นก็เจอคำถามแรกว่า ทำไมถึงจะมาทำตำแหน่งนี้ ทำไมแบบว่าเราก็เป็นข้าราชการอยู่แล้วเงี้ยค่ะ
ประกาศตำแหน่ง
เพราะว่าเดิมมันทำที่เป็นเหมือนตำบลใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีอบต.เทศบาล อบจ.อะไรอย่างเงี้ย แต่มิ้นท์ได้ทำที่ตำบลใช่ไหมคะ แล้วก็มิ้นท์อยากเป็นพลเรือนอยู่แล้ว เป็นข้าราชการพลเรือนเนี่ย ถ้าเกิดทำที่กรมการปกครองเนี่ย มันจะได้ลงที่ไม่อำเภอก็จังหวัด นะคะ แล้วมันก็เหมือนเขาก็เลยว่าอ๋อเป็นการเพิ่มระดับใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้มิ้นมาทำคลิปที่หลังนะถึงความแตกต่าง แต่ตอนนี้เอาแค่สัมภาษณ์ก่อนเนาะ ถ้าใครมีคำถามก็ฝากไปก่อนข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วคำถามต่อมาเนี่ย มิ้นเนี่ยก็เจอคำถามว่าถ้าสมมติว่านายอำเภอหรือ ปลัดอย่างเงี้ยกดดันเราให้เบิกจ่ายแบบไม่ชอบหรือเบิกจ่ายผิดๆเนี่ยเราจะทำยังไงใช่ไหมคะ มิ้นก็บอกเขาไปว่าเราอะอบรมเกี่ยวกับ วินัยข้าราชการมา เราก็จะอธิบายด้วยวาจาก่อนว่ามันได้ไม่ได้ยังไงทำไม่ถูกทำยังไง ถ้ายังยืนยันคำสั่งเดิมแล้วก็จะขอทำเป็น เขาเรียกว่าบันทึกแย้งบันทึกข้อความปกติที่แย้งไปว่า ทำเรื่องนี้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะอะไร แล้วถ้าสุดท้ายเขายังให้ทำเราก็ทำซึ่งอันเนี้ยจะเป็นการกันตัวเองว่าเรา เนี่ยจะไม่โดนอะไรไม่ผิดไม่ใช่ว่าเราปล่อยปละละเลยหรือเป็นส่วนหนึ่งที่ให้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คำถามต่อมาก็คือถ้าสมมติว่ามีชาวบ้าน หรือแบบคนที่เขามาอำเภอมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเดือดร้อนโวยวายเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยเราจะทำยังไง มิ้นก็บอกว่าเราก็ต้องรับฟังก็บอกว่ามิ้นเข้าใจว่าเขาเดือดร้อนมาเนี่ยเขาก็น่าจะอารมณ์ไม่ดีอยู่แล้วเหมือนสมมติเราลองคิดภาพว่าถ้าเราเป็นคนที่เดือดร้อนมาแล้วเรามาขอความช่วยเหลือคือเราจะอารมณ์ไม่ดีอยู่แล้ว และการที่เหมือนเรารู้สึกว่าเจ้าหน้าที่รัฐแบบดูแลไม่ทั่วถึงหรือว่า อาจจะล่าช้าอย่างเงี้ยเขาก็ต้องอารมณ์ไม่ดีแบบสุดๆอะด้วยทั้งความลำบากกับเหตุการณ์ที่เจอมากับทั้งเรื่องนี้ที่ทำให้หงุดหงิดอย่างเงี้ยเราก็ทำได้แค่แบบรับฟังพอเราฟังให้เขาได้ระบายอะพอเขาเย็นลงอะ แล้วเราก็ต้องพูดดีๆด้วยนะคะถึงแม้ว่าเราเองก็ไม่ได้ชอบหรอกการที่อยู่ดีมีคนมาโวยวายใส่อย่างเงี้ยแต่เราก็พอเข้าใจเขาได้อย่างเงี้ยพยายามใจเย็นรับฟังเข้าใจเขาแล้วก็ค่อยๆหาทางออกหาทางแก้อย่างน้อยเขาจะได้รู้สึกเหมือนว่า เขาได้ บ่งบอกสิ่งที่เขาแบบต้องการได้ระบายแล้วก็ฉันจะได้ความช่วยเหลือเราแหละรับรู้แล้วอย่างเงี้ยค่ะมันก็ตอบเป็นแนวๆนี้นะ มิ้นจำคำถามที่ดีๆของที่เขาเลือกมามันจะเป็นประโยคสั้นๆนะถามดีอยู่แต่ว่ามิ้นจำไม่ได้ <laughs> คล้ายๆกับถามว่าสมมุติว่าถ้าเกิดเราอะข้าราชการอะ เราเนี่ยจะยกตัวแบบเหมือนข่มคนอื่นหรือภูมิใจในตัวเองเหมือนว่าสูงกว่าชาวบ้านปกติไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณคล้ายๆว่าข้าราชการกับประชาชนอะก็ไม่ได้ต่างกันการที่เราได้ตำแหน่งหน้าที่มา เหมือนถึงอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบที่เราได้มามันมาด้วยกันแล้วมันก็เหมือนเราเป็นคนทำงาน ซึ่งเราก็แค่ทำตามหน้าที่เราพอเราออกจากที่ทำงานไปเราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งก็เลยไม่ได้คิดว่ามันมีความแตกต่างที่เราต้องมาถือตัวอะไรแบบนั้นนี่ก็ตอบประมาณแนวๆนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สัมภาษณ์จริงๆอะแป๊บเดียวเพราะเขาจับเวลาด้วยไม่เกิน5นาทีนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆตำแหน่งนี้ที่ไปสอบสัมภาษณ์นะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับ กรมการปกครองนี้นะคะตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีเนี่ยมิ้นจะทำเป็นซีรีส์เลยก็คือทำหลายๆคลิปตั้งแต่คลิปนี้ก็คือคลิปสัมภาษณ์แล้วมิ้นก็จะไปทำอีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปตอนที่มิ้นเตรียมตัวไปรายงานตัวแล้วก็รายงานตัวแล้วก็อีกคลิปนึงก็คือคลิปตอนมิ้นไปอบรมมิ้นจะพยายามถ่ายแล้วก็เอาลงเรื่อยๆนะคะยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย